แล้วทุกคนก็อิ่มเอมทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการมีรายได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าข้างบนจะมีเยอะที่สุดไม่ใช่ท่านประธานไม่ให้ ท่านประธานให้กับคนที่ทำงาน เพราะเราอยู่ข้างบนนะครับเราต้องพยายามเช็ค ไม่นั้นขึ้นไม่ถึงท่านนะ ไม่ถึงแน่นอน 100% ถ้าท่านไม่เช็คถ้าวงจรท่านขาดไม่ถึง นี่แหละเป็นการทำงานถือว่าเป็นการแบ่งปันที่สุดยอด มันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆมันไม่มีอะไรที่บนบานศาลกล่าวและได้มาไม่มีมันต้องทำงาน เมื่อทำงานเสร็จ องค์ประกอบของเราเสร็จเรียบร้อย ไม่มีจุดไหนที่จะขาดไม่มีวงจรขาด เมื่อไม่มีวงจรขาดศักยภาพเราพอเราไปต่อนะครับไปต่ออ่ะคราวนี้เอาสัก8ชั้น ลงไปลึกไปดูแล้วเหลืออีก2ชั้นจะถึงชั้นที่8ภาคที่เราอยู่องค์กรที่เราอยู่รวมแล้วคนที่เราอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราอยู่ ไปหาท่านด้วยความมั่นอกมั่นใจแล้วเราสามารถสร้างคนได้ 65,536 คน อันนี้คือแต่ละคนทำงานนะแต่ละชั้นทำงานนะครับ เมื่อแต่ละชั้นทำงานก็ไปแตกคนละสี่คนละสี่ณวันนั้นถ้าท่านไปถึงนะครับ ท่านจะได้รับ34 ล้าน อันนี้เป็นสิ่งที่จับต้องได้ เป็นสิ่งที่มีที่มาที่ไปชัดเจน สมมุติ ว่า โอเคล่ะมันเกิดขาด แต่ปรากฏว่ามาชั้นที่5ที่6เนี่ยเขาสร้างก็กองอยู่ตรงนั้นแหละครับเขาก็ได้เพราะเขาเป็นคนทำไม่จำเป็นว่า upline นะครับจะต้องมีรายได้สูงกว่าเสมอไม่ใช่ อันนี้ท่านประธานตัดออก ท่านไม่เอา ท่านเน้นคนที่ทำงานเท่านั้นจึงจะได้ เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าเมื่อเราจะขับซุปเปอร์คาร์ท่านใจดีมาก ที่จะให้เราขับแต่มีนิดเดียวที่ทิ้งไว้นะท่านต้องขับเป็นนะ เพราะอะไรเพราะซุปเปอร์คาร์มันแรง ถ้าเรา control มันไม่ได้ มนุษย์มีสองอย่างนะ control ได้กับ control ไม่ได้ ถ้าเรา control ไม่ได้มันก็ control เรา นะ เรา control ไม่ได้มัน control เราไปไหนพาเราไปเสาไฟฟ้าพาเราไปแหกโค้งใช่ไหมครับนี่แหละ มันชีวิตเนี่ยมันก็มีแค่นี้แหละครับว่า ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถ ที่จะให้คนเนี่ยเดินไปสู่ความสำเร็จได้ ในไฮเวิร์กช็อปของเราครับกราบขอบพระคุณครับพี่น้องครับขออนุญาตส่งไมค์นะครับ
ครับขอบคุณครับ โอ้โหตบมือดังๆอีกครั้งครับกับ โค้ชไพเราะเลขาจิตครับกับ แผนอัจฉริยะเงินไหลไฮเวิร์นช็อปนะครับ อิสรภาพทางการเงินนะครับ ถึงลูกถึงหลานนะครับถ้าเราทำธุรกิจอื่นเหมือนผมเนี่ยไม่รู้กี่ธุรกิจมาแล้วทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับจากกระเบือยังเรือรบถ้าพูดง่ายมันส่งไปถึงใครไม่ได้ครับพอเราหยุดมันหยุดด้วยนะครับ แต่ ไฮเวิร์นช็อปนะครับ ชั้นที่8นี่โอ้โหถ้าทำได้ 100% เนี่ยรวมแล้ว40กว่าล้านนะครับแค่2เดือนนะครับ แค่2เดือนเนี่ย40กว่าล้านลองคิดดูเนี่ยอันนี้ทำได้ 100% ถ้าทำได้สัก 10% น่ะหมายถึงว่าไม่มีอะไร 100% แหละครับมันอาจจะตกหล่นเอาแค่ 10% เนี่ยก็สบายแล้วไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ทีนี้แหละครับเมื่อท่านได้รู้ถึงอิสรภาพทางด้านสุขภาพแล้วสุขภาพดีมีเงินแล้วมันได้ใช้ครับ ได้ใช้เองแล้วไปถึงลูกหลานทีนี้มาดูครับ วิทยากรท่านสุดท้ายโอ้โหท่าน 7 โมงเช้านี่ท่านจะมาทุกวันเลยครับไม่ห้ามก็ไม่ฟังนะครับถึงเวลานะครับท่านก็จะมาครับหลายท่านก็บอกอ๋อรู้แล้วรู้แล้วแต่ละบางท่านนักธุรกิจท่านใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้จักหรือรู้จักแล้วแต่วันนี้อยากรู้จักให้ชัดขึ้นนะครับ ท่านเป็น ยังรับราชการอยู่นะครับตอนนี้เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะเกษียณนะครับ เรียกว่า เป็น อาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัย พยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชนะครับแต่ตอนนี้กำลัง ทำผศ.เรียกว่าที่ด็อกเตอร์ไปด้วยนะครับ ท่านมีประสบการณ์มากมายทางในเรื่องของ สุขภาพนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยท่านอยู่ในวงการเครือข่ายเนี่ยโอ้โหมายาวนานเช่นกันเพราะงั้นประสบการณ์ของท่านมากมายเพราะงั้นอย่าให้เสียเวลาครับพบกับท่านอาจารย์นงรัตน์โมปลอดครับสวัสดีครับเชิญครับ
ก็ขอบคุณนะคะปรบมือรัวๆนะคะกับไอ้โค้ชวิสุทธ์ด้วยนะคะ เมื่อกี้จากการฟังนะคะโค้ชแต่ละท่านเนาะอาจารย์คงไม่ต้องปิดสปอนเซอร์แล้วนะคะ คมชัดลึกนะนี่ด้วยความเก่งในการฝึกของแต่ละคนนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ หัวข้อนะคะเกี่ยวกับเรื่องนักธุรกิจนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหลายคนเนาะอยากเป็นเจ้าของกิจการนะคะอยากให้เขาเรียกเป็นเถ้าแก่ อยากมีหน้ามีตาเนาะ ลองล้วงลึกลงไปนะไม่ว่าจะโค้ชของเราเมื่อกี้นะคะ หลายท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วิสุทธ์โค้ชหนึ่งโค้ชหลายคนนะคะโดนมาหมดเลยค่ะ แม้แต่อาจารย์เองนะคะ ก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะใหญ่มาทั้งนั้นนะคะ แต่ท่านทราบไหมว่าการที่เรานะคะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หน้ามันใหญ่แต่ข้างในนี่มันสั่นนะคะ เพราะว่า ตรงนั้นนะคะการลงทุนนี่จะสูงมากเลยนะพร้อมกับความเสี่ยงและปัจจัยเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะว่าเราต้องเป็นคนควบคุมเองหมดทุกอย่างนะคะแล้วก็บางครั้งนะคะหลายคนนะคะโดยเฉพาะคนที่เกษียณนะคะอย่าเผลอนะคะเงินทุนท่านก้อนสุดท้ายเนาะอย่าหลงผิดในการที่จะคิดเป็นเถ้าแก่แล้วลงทุนทำธุรกิจโดยที่ไม่มีประสบการณ์นะคะคือหลายคนที่ไปทำธุรกิจแล้วก็จากการเกษียณนะคะคือส่วนมากแล้วคือล้มเหลวเพราะไม่มีประสบการณ์นะการทำธุรกิจเป็นนักธุรกิจนี่นะคะปัจจัยเยอะมากเลยนะในการที่เราจะประสบผลสำเร็จนะคะแต่วันนี้ท่านลองดูสิคะว่าการทำธุรกิจอาจารย์ก็เหมือนกันแต่ก่อนไม่มีเวลาค่ะโอ้โหคุมลูกน้องนะคะแล้วยุ่งทั้งวันค่าใช้จ่ายก็สูงความเสี่ยงก็สูงเยอะมากเลยนะคะทำไมอาจารย์จึงปิดตัวเองนะคะปิดตัวเองเลยค่ะตั้งแต่ปิดธุรกิจส่วนตัวเนาะก็ยังมีแต่มันยังมีที่มันเดินได้นะคะอันนั้นก็ไม่เป็นไรเนาะ มันมีความรู้สึกว่า มันหายใจโล่งหมดเลยค่ะ นะแต่ก่อนนี่อาจารย์โอ้ยเปิดร้านแล้วก็มีพนักงานตลอดอะค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะบัญชีนี่เปลี่ยนเป็นว่าเล่นนะคะเพราะไม่มีใครที่ซื่อสัตย์เลยในการทำบัญชีเนาะพนักงานเซลล์ก็เหมือนกันเนาะ ทุกคนนะคะหายากมากเลยที่เขาจะมีความซื่อสัตย์แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ได้คุมเขาตลอดนะคะนี่คือความเสี่ยงทั้งหมดเลยในการทำธุรกิจนะคะทำไมอาจารย์ตัดสินใจนะคะในการมาทำธุรกิจเครือข่าย ก็มองว่าธุรกิจเครือข่ายนี้แหละเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเถ้าแก่ที่มองมีความรู้สึกว่ามันเท่มากๆเลยไงแล้วมันไม่เหนื่อยเลยทำไมอาจารย์พูดทุกวันสภากาแฟตอนเช้าอ่ะ ทำไมอาจารย์โฟกัสอ่ะก็อาจารย์เป็นเจ้าของกิจการอันยิ่งใหญ่ไงแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันลงทุนต่ำมากแต่ผลลัพธ์ท่านลองดูสิคะว่าถ้าเกิดเราทำสักช่วงหนึ่งนะคะอาจารย์มั่นใจได้เลยเนาะ เอา 3-5 ปีในไฮเวิร์คช็อปนี่แหละอาจารย์ต้องสู่อิสรภาพทางด้านการเงินแน่นอนเพราะอาจารย์โฟกัสกัดไม่ปล่อยแล้วลองดูระบบของเรานะคะทุกอย่างนะท่านลองดูว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเราเหนื่อยตรงไหนอะนะระบบประธานก็จัดให้สินค้าก็ประธานจัดให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของเพื่อนหมดเลยหลังบ้าน มีหน้าที่ของเรานะพัฒนาศักยภาพของตัวเองในการชวนคนและเข้าเรียนรู้อ่ะมันมีธุรกิจอะไรนะคะเรียนไปเรียนมาก็เป็นมนุษย์เงินล้านก็เกิด passive income นะคะท่านต้องตีโจทย์ให้แตกนะคะตีชีวิตของตัวเองให้แตกนะคะอย่ามองธุรกิจเครือข่ายเป็นเล่นๆอาจารย์มองได้เลยว่านี่เป็นเจ้าของกิจการอันยิ่งใหญ่และมีความสุขมากเลยตั้งแต่มาทำธุรกิจเครือข่ายและอาจารย์มองธุรกิจไฮเวิร์คช็อปทำไมอาจารย์ไม่ยอมเหนื่อยแต่เช้าก็มันเป็นธุรกิจของอาจารย์ไง มันเราไม่ได้คิดว่าเป็นธุรกิจของท่านประธานเลย นะเป็นธุรกิจของเราทุกคนเข้ามาแล้วคือธุรกิจของตัวเองนะคะและเราจะรักเราจะเรียนรู้เราจะไม่นอกใจเราจะโฟกัสถ้าเกิดเราเป็นแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราทำนะคะเราไม่ล้มเลิก ไม่มีวันล้มเหลวคนที่ล้มเลิกคือคนล้มเหลวเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความมั่นใจนะคะโฟกัสกัดไม่ปล่อยมาถูกที่ถูกทางกับยานพาหนะในธุรกิจเครือข่ายก็คือแพลตฟอร์มของ Hi Workshop นะคะ
สุดยอดมากครับขอบคุณท่านอาจารย์นงรัตน์บัวปลอดตบมือดังๆให้ท่านอีกครั้งนะครับ เห็นไหมล่ะครับ ไฮเวิร์นช็อปเรียกว่า passive income นะครับเรียกว่าอิสรภาพทางด้านสุขภาพทางด้านการเงินแล้วก็มีเวลาที่จะไปไหนก็ได้แต่เงินมันไหลมาให้ใช้เหมือนกับ เราสร้างท่อให้น้ำไหลท่อประปาเงี้ยแค่เปิดก๊อก เมื่อไหร่มันก็ไหลนะครับ เงินใช้ไม่รู้จักหมดด้วยไฮเวิร์นช็อปของเรานะครับเพียงแต่ว่าเข้ามาตั้งสติ ศึกษาเรียนรู้อดทนนะครับแล้วก็พัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนสำเร็จแน่นอนในไฮเวิร์นช็อปสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอส่งทุกท่านเข้าห้องนอนพร้อมกับ ฝันดี ด้วยความสำเร็จทุกคนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะราตรีสวัสดิ์
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีพี่น้องให้ทุกท่านผู้นำทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพรุ่งนี้ฟังใหม่ อันนี้ ชัดเจน
พรุ่งนี้ฟังใหม่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ